นี่ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้มาลกกล้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาลกกล้าเด้อ
เมียบอกมาลกกล้าครับ มาแต่ตลาด
ตาไซกับยายามาลกกล้ามื้อนี้พี่น้อง กล้ากะ แล้วสิลกกล้าไปเข้าบ้านแหละ
มันเป็นข้าวหว่านเนาะ
ข้าวหว่านเลยพี่น้อง แต่สิลกไปดำซุมที่มันบ่ออกบ่งอกนะ นี่พี่น้อง ค่อยลกเอานี่ ค่อยลกเอา
ทีละเส้นสองเส้น
เส้นซะมันขาดเลยนี่
ข้าวหว่าน ขาด ข้าวหว่าน
ข้าวหว่านเนาะ บ่แม่นว่าอันนั้นเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องค่อยลกเอา มึงจะใส่ละลก
ทีละสองเส้น
ค่อยค่อยเอาพี่น้องเอ้ย
แทนที่สิได้ห่มผ้าอยู่เฮือน บ่ได้ห่มผ้าครับ มันลกกล้าดำนา เพิ่นว่า
บ่ลกกล้าดำนา
ความตั้งใจว่าสิลก ไอ้นอนห่มผ้ากับเมียอยู่เฮือนซะดอก เพิ่นว่ามึงลกกล้าเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย ฝันสลายเลย
นี่พี่น้องนี่ มึงดูนี่
ลกเอาทีละนั่นนี่แหละ ไปดำทีละต้นมื้อนี้ครับ สิไปดำทีละต้น เรียกว่าสิเฮ็ดนาหว่าน บัดนี้มันอันนั้นเนาะ
นี่นะนี่พี่น้อง ที่หว่านมึงดูนี่
มันเบิดเวลาเนาะ ฝนมาก่อน
งามงามนี่ บ่มีหญ้าเลยได้นี่ นี่
นาหว่านครับ
นี่
แต่สิลกไปดำ
นี่ มันที่เฮาหว่านมันบ่ออกนี่ ข้างๆมันแบบนี้ นี่เฮาสิลกไปแซม แล้วก็ไปดำนาที่ยังบ่ได้หว่านพ่อพี่น้องเดี๋ยวนี้ พู้นทางพู้น ไปดำนาทางพู้น
ตาลกลองมึงไปตา
ตาใด ฮะ
หลายๆ หน่อยไหม ต้นข้างในใกล้ตาเขาสิดำนี่ไหม
เฮาลองลกอยู่ซะ มันขาดได้นี่
เอานิ้วดันเอานี่นะ ใกล้ๆ อันนั้น
นี่พี่น้องนี่ ค่อยลกเอานี่
ลกเอาฮากมันพร้อม
ค่อยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มันอ่อนเนาะ
แล้วมันกล้ามันยังอ่อนอยู่ได้นี่ ข้าวมันยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ถึงขวบดอก
คือเฮาบ่อยากดำ
แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ด แต่ว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาเนาะ นี่อยากเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปทีละหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ มื้ออื่นเพิ่นสิได้เดินทางอีกไปอุดร มื้ออื่นเพิ่นสิได้ไปเอาของ นี่ ก็เลยเฮ็ดไปพี่น้อง
เฮ็ดไปหามันนั่นกะ สุดพอแรกก็แล้ว <laughs> แต่มันบ่มีหญ้าเนาะ
ไคแต่มันบ่มีหญ้า แต่มันขาด ขาดเฮาก็เลือกเอา มันยังอ่อนๆอยู่
ถ้าได้ฮอดขวบเลย
มันบ่ฮอด
หาได้ 3 อาทิตย์
ใส่ปุ๋ยได้บางอาทิตย์นี่แหละ แต่ว่าเฮ็ดแนวใดเฮาพอจักอันนั้นแหละบาดนี้
ดำแล้ว
นี่เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สองเฒ่างอมแงมงอมแงมกับตาไซ
เฒ่าเราก็เฮ็ดลายไป
<laughs> โคตรหัวขวัญนี่เด้อพี่น้อง โคตรกายทาง เขาเจ้าว่าข้าวหรือไม่หยังหรือกล้าหรือข้าวหว่าน เขาเจ้าว่า เออ แล้วแต่ข่อยสิเฮ็ดดอกซะดอก ข่อยบ่ได้ อย่าไปซีเรียสกับชีวิตเด้อพี่น้อง ข่อยเป็นคนซีเรียส แล้วแต่ข่อยสิเฮ็ด มันก็สิเป็นข้าวคือกันละวะเนาะพี่น้อง พี่น้องว่าแนวใด
มันสิเป็นข้าวให้บ่ล่ะ
มันบ่เป็นหมากแตงดอก มันสิเป็นข้าวนี่แหละ ข่อยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
เขาเจ้าเคยเฮ็ดแนวใด เขาเจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่ เคยเฮ็ดคือเฮาอยู่ ถามเขาเจ้าเบิ่งดูหา
พี่น้องเคยเฮ็ดอยู่บ่แบบนี้ <laughs> คนหัวขวัญกันนะพี่น้อง
ข่อยก็มีแต่จ้างดำเนาะแต่เก่า ปีนี้แหละหว่าน หว่านผัดม้อยผลมาก่อนเลย
หว่านผัดหว่านหล้าบัดนี้เนาะ
ค่าปลูกแตง
เออ ค่าเฮ็ดปลูกแตงแล้วก็ไปไถนา
ค่าลาย
ค่าอันนั้น
บักแตงก็เป็นราคาบาทนี่ ช่วงนั้นบักแตงก็เป็นราคาเจ้า เก็บบักแตงเลยเป็นหยัง
ว่าสิอันเซาเก็บบักแตงก็เสียดายบัดนี้พี่น้องเอ้ย บักแตงก็เป็นราคาเนาะ
ร้อยแล้วบัดนี้
เออ ถุงละ 100 100 กว่าแล้วช่วงนะ
เจ้าเอาเงินซะก่อน ไปแล้ว โอ้ย บาทนี้ฝนมาไว เสร็จ หว่านสามรอบแล้วเขาก็ได้ เบิดเขาไปเกือบ 20 ถุงเลย มื้อนี่ก็สิไปหว่านอีก
แล้วแต่สิเฮ็ดพี่น้อง นาก็นาผู้เจ้าของดอก ข้าวก็ข้าวผู้เจ้าของ
ผู้ใดบ่ได้นำดอกว่าติ
บ่ได้เอาข้าว
ผู้ใดบ่เสียหายนำดอก
พระเจ้าบ่ได้เสียหายนำดอก
เฮ็ดไป
เฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็สิเป็นข้าวให้เฮาอยู่แล้ววะ มันสิบ่เป็นแนวอื่น
เขาเจ้าเคยเฮ็ดคือเฮาบ่ล่ะ
พี่น้องเคยเฮ็ดบ่แบบนี้ เคยเฮ็ดคือตาไซกับยายาบ่พี่น้อง
ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อ
ลองเบิ่งเด้อ รับรองว่าเป็นข้าวแน่นอนแหละ บ่เป็นแนวอื่น
มื้อนี้สิไปดำให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ ดำทีละต้น บ่ใส่หลายเด้ ใส่ทีละต้น
สิไปดำไฮ่พุ้นพี่น้อง ไฮ่ที่
ปลูกแตงน่ะ
ปลูกแตง หม่องปลูกแตง
มันหลากว่าหมู่เนาะ
เออ สิไปดำไฮ่นั่นบัดนี้ ลกกล้าตั้งแต่เช้า ยังบ่ได้กล้าพอ 10 มัดอยู่ เพราะว่าค่อยยองเอา ค่อยเฮ็ดเอา
เบิดอยู่ดอกไฮ่ละ 10 มัดครับ ใส่ต้นเดียว
ไฮ่ใหญ่ก็เบิดอยู่ดอก 10 มัดเนาะ
เออ ประมาณนี้
ค่อยเฮ็ดเอานี่พี่น้อง ค่อยเฮ็ดเอา นี่วิธีการ
ฮากยาวๆ ฮากมันยาวเนาะ แต่ว่าก็
มันยังอ่อนอยู่ มันยังอ่อนอยู่นี่
ลกได้อยู่ดอก
อย่าเตะขี้ตมใส่กล้องเขาเลย ค่อยลกเอานี่พี่น้อง ใส่มือเดียว มันบ่มีหญ้า ใครจะบ่มีหญ้า แต่มันก็
บ่ได้เลือก บ่ได้เลือกดอก ค่อยเฮ็ด
เฮาค่อยเฮ็ดเอา ดินหม่องใด ดินหม่องใดดินหล่มนี่ มันก็ลกขึ้นนี่พี่น้อง นี่เด้นี่ เด้นี่ขี้ตมขึ้น เฮาก็ล้างเอาน้ำ น้ำเยอะแยะนะพี่น้อง
เพิ่นใส่ปุ๋ยเลย
ใส่ปุ๋ยแล้ว
เขียวกึ้ม
ปกติเขาเจ้าห้าวเอา ห้าวเอา พวด พวด พวดลกกา เฮาลกเอาเทื่อละเส้น
เขาเจ้าได้มื้อละ 200 300 อันนี้สองคนได้มื้อละ 20
พ่อค้าเฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดเล่นไปพี่น้องเอ้ย
ก็บ่สบายคือเฮาขายผักแตง ขายผักแหล้วเนาะ ชาวนา ชาวนาหมาเต่า
ข้าวก็ผัดข้าวถืก
ข้าวก็ถืกๆ นึงดอก จะไปหัวซามันหลาย เฮ็ดไปโลด พอได้กิน
เฮ็ดพอได้กินพี่น้องเอ้ย ก็สิพอได้กิน
จ้างก็อย่าไปจ้างหลาย บ่มีเงินจ้าง
เบิดเงินจ้างแล้ว
ค่างวดรถไถเด้ งวดรถ
แพงไว้เสียงวดรถ แต่ใส่แล้ว
นี่หลาย
แพงไว้เสียงวดรถแล้ว นี่เบิ่งแล้วลกนะพี่น้อง
ได้จะได้หลายมื้อทีละ
เตะออก เตะออกได้ขี้ตมนะ เตะออกได้ขี้ตม อย่าเตะมาทางเขานะ เตะ เตะออกจักหน่อย เพราะมันเวลาเฮาไปมันจังบ่คายขี้ตม จังบ่หนัก แล้วเฮาก็มัดเอาบัดนี้ มัดเอาแล้วเฮาก็ไปดำ
หามันก็งามอยู่เด้
ว่าแต่มันบ่ขาดนะเดี๋ยวนี้
ก็บ่ขาด ดันเอา
มันก็ได้การนั่นแหละ
ดันเอาหาก
พี่น้อง ผู้บรรยากาศผู้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ สิบ่ได้ดำนาลกกล้าแล้วยังได้ลกอยู่ปีนี้ โอ้
หลาโพด ค่าแต่เงินขายแกง
ค่าแต่ไปของผู้อื่นอีก ก็ใส่ก็มีแต่ไปรับจ้าง บ่เอา
ไปรับจ้าง มีก็พอจะได้เงิน
อยากได้เงินก็อยากได้ โอ้ย จักสิเอาแนวใด อยากเฮ็ดนาเจ้าของ เจ้าของก็อยากเฮ็ด
แต่เก่าก็น่าเจ้าของแล้วล่ะ เมียสิฮ้ายเด้ เมียบ่ฮ้าย เมียได้เงินค่ารถไถอยู่
พอได้ใช้พี่น้อง เอาพอได้ใช้
เมียก็เลยบ่ฮ้าย ลาก็ลาว่าซั่น
โอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฒ่าแล้วจะไปซีเรียสกับชีวิตหลายนะ
เขาเหลือในเล้าก็พอได้กินอยู่ดอกปีหนึ่ง เฮ็ดเหรียญหัวไปนี่ล่ะ กินอีกปีหนึ่งก็บ่เบิดดอกในเล้านั่นก็ได้ บ่ได้ขายปีนี้
จ่งไว้เลยติ
จ่งไว้แล้ว กินปีหนึ่งก็บ่หมด
เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
นี่ได้เท่าใดก็เอาดอก ก็อย่ามัน บ่ได้ขายข้าวเลยปีนี้ ขายแต่หัวปีพุ้นละ แต่ค่าขายพุ้นละ ถ้าข้าวกับเหล้าใหม่ก็ขายอยู่ดอกหว่า มันบ่ได้ขายดอก
ขายเอาพอได้ค่าปุ๋ยเนาะ
เออ ได้ค่าปุ๋ย ขายอยู่ แต่ว่าจ่งไว้กินอีกปีหนึ่ง ข้าวก็ได้เลยบ่ฟ้าวบ่ฮ้นดอก
ไปแหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนี่เขาเจ้ากะ อยู่บ้านขามนี่เขาเจ้ากะยังบ่ได้ดำปานใดเด้อค่ะ เขาเจ้ากะพี่น้องนะ ผู้ดำก็จักดำ เขาเจ้ากะเพิ่งตกกล้า เพราะว่า
ตกกล้าเมื่อวานก็มีเด้
เพราะว่ายามมันแล้งเด้ เขาเจ้าก็ได้
ตกกล้าเมื่อวานก็มี
เฮานี่แหละ เฮาก็เลยบ่อยากหว่านแต่หัวปีพี่น้องเอ้ย ย่านหาฝนบ่มาผัดหญ้าเกิดเนาะ
หญ้าหลายนี่บ่มีหญ้า ใครอยู่ได้กันคือซุมนี้นะใคร
คือนี่ใครอยู่นี่
บ่มีหญ้าเลย สบายมาก
มันบ่มีหญ้านะพี่น้อง
พอดีน้ำมาพอดี
ก็ค่อยเฮ็ดเอาเนี่ย เฮาได้เลย เฮาบ่ได้อันนั้น ทำบ่ขาด เฮาก็ได้มัดเอาเลยนี่พี่น้องนี่ นี่ ค่อยลกเอา ใส่มือเดียว กล้าก็อ่อนๆ เฮ็ดแฮงบ่ได้ กล้าอ่อน เด็กน้อยลกบ่ได้เลยเด้นี่
นี่ได้แล้วขาดเลย
เอ้ย เขาเฮ็ดมุ่นเบิดอ่อนๆ แบบนี้
เฮ็ดบ่เป็น
เพิ่นจะเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพราะมี เฮาบ่ค่อยมีเวลาหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดเลย เอาเลย ค่อยเฮ็ดเอา ค่อยลกเอา ได้พอได้ไปแซมไปดำจักหน่อย มื้อละไฮ่สอง มื้อละไฮ่ พอได้แซมพร้อม แต่ไซเรายังบ่ได้นอนได้มื้อนี้ ออกมาก็มาลกกล้าเลยมื้อนี้ ลกกล้าดำนา
มาราธอนซุมื้อ เราเป็น ไปอุดรก็บ่ได้นอน
เราเป็นคนเล็ก ว่านี่ไปเอาตลาดอุดรหัวเอาของ มื้อนี้มาได้ให้ดำไฮ่ดำนา เกิดมาเพื่อสู้
มาดำนาซอยเมีย อย่ามีหมู่
ก็มีหมู่เลยเนาะ ดำผู้เดียว ลูกก็ไปโรงเรียน
ใช่ คุณไผก็นอนแหละ เขาไปขายของ
ใช่ เขาก็ไปขายของ เขาก็นอน พี่น้อง
ไป เขาก็อยู่เฮือนอยู่ซาน
ตาไซเรา เขาว่าตาไซเราบ่เมื่อย เพราะว่าเราเฒ่าแล้ว เขาเป็นเด็กน้อย เขาบ่เมื่อย เขาเว้าเนาะ
ผู้เฒ่าแล้วก็ลูกเด็ก
เฒ่าแล้วเมื่อยบ่เป็น เขาเว้า เขายังน้อยยังหนุ่มอยู่ เขาเมื่อยเป็นนะ เขาเว้า
กระดูกเหล็กเขาเว้าเลย
พี่น้องเอ้ย
ตายก็ตายยาก หยาบก็หยาบ เขาว่าผู้เฒ่า เขาบอกเลย แม่นความเขาบ่ฮู้ล่ะ แม่นความเขาแหละ บ่อยู่ได้เซา
บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะ พี่น้องเอ้ย
จักเฮ็ดเพื่อหยังดอก เฒ่าแล้วก็ได้ เพื่อลูกเพื่อหลาน ผู้เฒ่าไทอื่นเขาเจ้าเป็นคือเฮาบ่เลย
ก็สิคือกันแหละเนาะ
เอ้า ได้หลายไว้อยู่เด้ล่ะเนาะ สองคน
สองคนหั่นเนาะ นี่เพิ่นลกผู้เดียวงอมแงมอยู่ มันก็ลกได้อยู่พี่น้อง มันบ่ขาด มันไคอยู่
ลกมือเดียวเลย
ก็ต้องค่อยเฮ็ดอีหลี มันอ่อน มันอ่อนมาก เร็วบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่
เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดล่ะซุมนี้
สิไปเกตทางพุ้นซะก่อน ถ้าเขาก็ได้ เกตให้คนได้เที่ยวนี่แหละ
สิได้เฮ็ดท่อใหม่อีกแล้วเนาะ
เออ จั่งใด ก็สิได้เฮ็ด
บ่ผ่านแล้วแบบนี้ทางต่อเนาะ
บ่ผ่านดอก ว่าเพิ่นเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ย เขาวางท่อสูงอยู่นี่นะ
น้ำมันบ่ไหลเนาะ
น้ำมันบ่ไหล ทางเขาเฮ็ดใหม่นะ มันก็บ่ผ่านแล้ว ท่อข้างกลางมันสูงเทะเลออยู่ บ่สิผ่าน แต่ใส่เราไปถามตัวช่างเขาเจ้ามาเฮ็ดท่อนะพี่น้อง ขุดลงอีกเด้ออ้าย ขุดลงอีก มันสูงกว่าไฮ่นาข้อยหั้นนะ น้ำมันบ่ไหลพี่น้องเอ้ยเด้อ โอ้ อันคนงานเขาเจ้าสิมาเฮ็ดอันนั้น ให้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ น้ำมันสิบ่ไหล คุยเขาเจ้าเรื่องทางอยู่พี่น้อง น้ำมันบ่ไหล เขาเจ้าอันใส่ท่อ มันสูงทางกลาง ท่อมันต่ำกว่าระดับอันนั้นพี่น้อง กว่าระดับอัน มันสูงกว่าระดับไฮ่นาเฮานะ มันเลยบ่อันนั้น เว้าอยากให้เขาเจ้าแก้ไขให้ แต่ว่าแจ้ง ตาไซเราแจ้งไปแล้วละ แจ้งไอ้ สท. แจ้งอัน ไอ้นั่นไปแล้ว สั่งแล้วก็ท่านรอง แจ้งหมดแล้วล่ะ เขาเจ้ามาเบิ่งให้นะ แก้ไขให้นะ เกตทาง สิได้มาเฮ็ดง่ายบ่ไซ
ก็แล้วนะ บ่แล้ว แต่ว่ามันไหลได้อยู่ ก็คือเขาจะเปิดให้แล้ว
เออ เขาเปิดให้แล้ว
ไม่มีปัญหากัน ให้มันไหล ให้มันไหล
ว่าแต่น้ำไหลเนาะ เฮาก็สิอันนั้นหยัง
ยังได้ว่าแต่น้ำมันบ่ท่วมนะ
ว่าแต่บ่ท่วมเฮาดอก ว่าแต่น้ำไหลเนาะ เฮาสิเป็นหยัง
เฮาก็บ่มีปัญหาหยัง ว่าแต่มันไหล แต่มันบ่ไหลเลย มันก็โอ้ย
ตาย ก็ตายแล้วเฮาเนาะ มันก็
มันก็เป็นทะเลแหละอยู่นี่
ว้าย เฮาแล้วเดือดร้อน
แต่มันไหลบ่มีปัญหาบอก เออ แต่บ่มีปัญหาหยัง เพราะว่าเฮาคนมีปัญหาอยู่แล้ว มันไหล
อันนี้น้ำบ่ไหลเนาะ
น้ำบ่ไหลเลยนี่ โอ้ย มันก็ตายเลย
ดูดก็ดูดสองมื้อพี่น้อง ช่วงนั้นนะ
น้ำน้อยๆ ก็ดูดสองมื้อยังบ่แห้งอยู่
ใจสูน
อันนี้น้ำเต็มที่ โอ้ย ดูดไปไสบัดนี้
ใจสูน แต่ใส่ตัดทางบัดนี้พี่น้อง <laughs> ถ้าใจสูนมันบ่ไหวได้ ดูดแต่น้ำ
อยู่ ก็เฮ็ดคือผมนี่แหละเนาะ เอาเฮ็ดคือผม เอามันมีทางไปไสก็ได้ตัดเลยหนทาง เจ้าสิน้ำไหลไปไส ดูดก็ดูดเบิดน้ำมันตั้งหลายเลย มันยังบ่แห้งอยู่
มันก็ต้องได้เว้าบอกเขาเจ้าแหละ มันบ่ไหวเด้อแบบนี้ เฮามันเดือดร้อนเฮาเนาะ
เฮ็ดทางอะก็คือว่านั่นแหละ เฮาต้องเฮ็ดให้มันไหลได้แหม หนทางก็ได้ เป่งน้ำก็ให้มันออก นี่ไปตันท่อไว้มันก็บ่ได้แล้ว น้ำบ่ไหล น้ำท่วมก็ไฟไหม้ต้องแก้ฉุกเฉินเด้ บ่ได้เด้ คันบ่แก้มันก็บ่ทัน ท่วมเบิด ไอ้ดอกบอกเพิ่นแล้ว ถ้าเคลียร์กันแล้วได้มันไหลหั่นบ่มีปัญหา บ่ได้เว้าหยัง แต่มันบ่ไหลเฮาก็เดือดร้อน
ไอ้ซุมเฮ็ดงานนี่ที่ไปดำนา
เออ เฮ็ดงาน
เซาดำนาซะก่อน
เออ ก็บ่ว่าน้ำมันไหลอยู่ มีปัญหาดอกมันไหล
เฮาสิเว้าหยัง คำน้ำเฮาไหลอยู่เนาะ
เออ ไหลอยู่ เป่งได้อยู่ มันก็เป่งตกอยู่ บ่มีปัญหาดอก
ของเฮาก็บ่รู้ว่าท่อตัวใดแหละเนาะ เขาว่ามีสองท่อ
มันเขาเจ้าปิดหัวท้ายไว้แล้ว มันบ่จักว่าท่ออยู่ไสเด้ ต้องเขาเจ้ามาเฮ็ดเองอะนะ เขาเจ้าเปิดให้แล้ว
เฮาสิรู้ติว่าท่อมีท่อสองท่อสาม ท่อเก่ามันนะ
ท่อไปปิดหัวปิดท้ายไว้ ท่อเก่า
คือความหมายนะ คิดว่าสิใส่ท่อใหม่ เออ ถมท่อเก่าแล้วสิให้มันไหลท่อใหม่ แต่ท่อใหม่พัดไปสูงกลางเท่านั้น เฮ็ดบ่ได้ มันเฮ็ดใส่สูงเนาะ มันสิไปไหล
ใส่สูงมันก็บ่ไหล
บัดนี้เฮาใส่ใจของนา เฮาบ่ได้รู้ว่าเขาเจ้าใส่แนวใด มันสิรู้ติว่ามีท่อเก่าท่อใหม่ เออ มีทางเดียวก็คือ ยังว่าถมไว้แหละ
ถมไว้แหละ ท่อ
ถมอยู่ทางใต้ดินพู้นเนาะ มีทางเดียวคือตัดหนทางหั้นแหล้ว ตัดทาง
ผมก็ได้ตัดแหละ ทางก็ได้ เห็นได้ มันบ่ไหล สิเอาน้ำไปใส่ก็บ่ตัดทาง
พอผู้ที่เฮ็ดเขาก็รู้เลยว่าท่ออยู่ไส เขาก็มาเปิด เขามาขุดเปิดปากท่อตัวนั้น ท่อเก่ามันน่ะ มันอยู่ต่ำแท้ มันก็ไหลอ้าแล้วแหละเนาะ
มันก็ไหลแหละ สิเหลือติ
น้ำมันสินั่นหยัง
เฮาก็สบายเลย สิเดือดร้อนหยัง เฮาบ่ น้ำบ่
เดือดร้อนได้ล่ะ
แต่บ่มีปัญหาหยัง
มีปัญหาแล้ว เขาว่าน้ำไหล
น้ำไหล ต้องให้มันไหล เพราะว่านาเฮาเฮ็ดนาเนาะ ต้องเป่งได้ เป่งบ่ได้มันก็เป็นทะเลแหละ
เอาตอกมาใส่
นี่เห็นไหม
ก็ใส่มาลกได้หลายไว้อยู่พี่น้อง เออ พอสองมัดสามมัดแล้ว มัดเอากันเด้อบาดนี้
เห็นหน้าเมียมันละเจ้าอยู่เด้อ
มีแฮงจะใส่
มีแฮง
กำลังใจ กำลังใจก็อยู่ที่เมีย แต่ใส่เราพี่น้อง แต่อยู่แล้ว อ้าว แดดออกมาแล้วบัดนี้ ตาย
มันสิบดขี้เมฆหลายอยู่ดอก บ่ไปดำก่อนบ่ กล้าเฮาอ่อนสิบ่นั่นก่อนบ่
ไปดำซะก่อน
ดำซะก่อนก็ได้ เฮาจะมาลกไม้
ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
กล้าเฮาอ่อน
บ่ซีเรียสกับ
เอาไว้โดนบ่ได้ มันสิเป็น
ดำมื้อละ 10 มัดจ้ะ
10 มัดอาจจะพอได้ เฮาดำต้นเดียว
มันก็บ่สิบ่อันนั้นล่ะว่ะ
ดำต้นเดียวได้
มันก็สิแล้วเราสิล่ะว่ะ ยังสิหว่านเต็กอยู่นี่พี่น้อง
<laughs> มื้ออื่นมื้อฮื้อ
บ่ได้เซาหว่านนะ เพราะว่ามันอันนั้นอยู่ ซุมนี้ก็สิหว่าน อันซุมบ่ออก ก็สิหว่านอีก มันบ่ได้แซมหลายนี่ หว่านเอาเลย หว่านแซมนี่นะ หว่านดำ
ตาซุมพุ่นเฮาจะไปลกให้พุ่นเนาะ ไปนั่นเลย อยู่ใกล้ๆ กัน จะไปแซมเลย
จะไปแซม
ข้างหน้าบ่ว่า
ค่อยย้อนเอา ย้อนมานั้นมองนี่ แล้วก็ดำใส่เฮาก็ได้
เออ เอาไปใส่เลย
ดำใส่ ดำใส่เลย ไปย้อนลกเลย
ยังบ่กล้าลงปั่นไฮ่นั่นอยู่เลย ดำไฮ่นี่แล้วก็ต้องลงปั่น ได้ดอกลูกอีแกอยู่ไกลๆ ค่ะ สิเป็นตาบ่ค่าดอกนะ ตัวนั้นมัน
แดดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดมาแล้ว
ไถนะ
แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว
ดำสะก้อนยางกลางเดี๋ยว
กล้ามันอ่อน
มันอ่อน มันก็ถืกแดด
ถืกแดดเนาะ
อ่อน
อ่อนไป อ่อนไปแล้ว
ไปโดนก็ได้
แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะ
เฒ่านี่ก็มือสั่นปากสั่นแล้วติดเหล้าเด้นี่ ติดเหล้าติดยาเด้ มือสั่นแดดๆ อยู่ ติดเหล้า เรื่องก็ของหม่อม นิ่งบ่ได้เลย ก็สัตว์ตากแดดเลย เป็นว่ามันตากแดด
ปิดคลิปก่อนซะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องมืออีก ไปดำนาก่อน สวัสดีจ้า